เอ่อสามีของหนูนะคะ
ครับ
อวัยวะอวัยวะเพศของเขาเนี่ยค่ะไม่แข็งตัวเงี้ยเป็นเพราะเหตุใดคะทั้งทั้งที่เขาอายุยังแค่สามสิบเก้าเองอะค่ะเพราะว่าเขาทำงานกลางคืนนะคะเขาเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ย
สามีทำงานอะไรครับ
อา
ค่ะ
โอ้สูบบุหรี่หรือเปล่าครับสามี
สูบมากเลยค่ะ
สูงมากเลย
โอ
ดื่ม
้
ดื่มเหล้าด้วยไหมคะ?
ดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าด้วยไหมครับ
ค่ะดื่มดื่มเหล้านี่ก็แบบไม่มากเพราะไม่เมาอะค่ะเพราะว่าแบบแขกให้อย่างนี้ก็ดื่มอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ แต่สูบบุหรี่จัด
อ๋อไม่แข็งตัวเนาะ
อ๋อมันก็เป็นปัญหาเรื่อง หย่อนสมรรถภาพทางเพศนะฮะอวัยวะเพศมันไม่แข็งตัว
ครับ
นะครับอ่าสาเหตุมันก็มีหลายอย่างเลยนะอายุเขาอายุเขายัง
ค่ะ
สามสิบเก้าฮะปีเถาะสามสิบเก้าฮะ
น้อยอ่าอายุเขายังน้อย อ่าก็ ผมคิดว่ามัน เป็นปัญหาเรื่องอ่าการงานสุขภาพร่างกายทั่วไปมากกว่าเพราะพักผ่อนไม่พออะไรเนี่ยนะแล้ว
อืม อือฮึ
ค่ะ
ก็มียาเยอะอะไรที่เขาทานมาฮะที่จะทำให้ยาลดความดันอะไรมีไหมฮะ
เออเขามีโรคประจำตัวอะไร
มี
อะ
ไหมครับ
โรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
ฮะ
เขา ไม่มีค่ะเพราะเขาแบบ แต่เขาก็เคยแบบว่าเจ็บหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็เขาก็แบบหายไปแต่เขาไม่ได้ไปหาหมอค่ะ
อุ๊ยเจ็บหน้าอกนี่น่ากลัวนะ
เออ
<chuckles>
เนอะ
เขา เขามีช่วงหยุดพักบ้างไหมคะ
ค่ะ
หรือเขาทำงานร้องเพลง เอ๊ย เป็นนักดนตรีอย่างงี้ทุกวัน
เขาจะมีจะมีหยุดพักในวันไอ้นี่อะค่ะวันนักขัตฤกษ์อย่างเงี้ยค่ะวัน
อ๋อ
อ๋อ
สำคัญของศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ก็ไม่บ่อยเนาะ
น่ามา
ไม่บ่อยปีหนึ่ง
ฟัง
ค่ะ
สิบสามวันเองเออ
อ่า อ่า
เออ
เสาร์อาทิตย์นี่ลุยตลอดเลยฮะ
น่าน่าจะพักผ่อน
อืม
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี่ทำงานตลอดเลย
ค่ะ
อืมเคยไปดูเขา ที่ทำงานไหมครับแหมเราก็ชักไปอ๋อเคยนะโอ
เคยค่ะ
อ่า
เคครับ
ค่ะ
ว่า
คือ
จะปรับยังไงดีคะ คนหนึ่ง
เออ
เออนั่นแหละสิ
ทำงานกลางคืน คนหนึ่งทำงานกลางวัน
แต่คราวนี้ว่าอยากหนูก็อยากจะทราบว่า
กลับมาก็
ถ้าหนูเป็นคนฝ่ายที่ทำเขาแล้วเนี่ยหนูจะมีสิทธิ์ท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือถ้า คำที่ว่า
เสร็จแล้ว
คุณคุณคุณทำให้เขาเนี่ย
อ่า
หมายหมายความว่า
ค่ะ
กระทำด้วยมือใช่ไหมฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าจะช่วยให้อวัยวะเพศเขาแข็งตัวเพื่อร่วมตามปกติตามธรรมชาติหรืออย่างไหน
เขาจะทำอวัยวะเพศให้เขาให้แข็งตัวแล้วเขาก็จะให้หนู เออไปเป็นคนร่วมเพศของเขาอะค่ะ
อ๋อหมาย
อืม
หนูจะเป็นคน
หมายความว่าอ๋อ
ค่ะ
ขึ้นไปก่อนนะคะ
ครับ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
อ่าผมผมคิดว่าก่อนที่เขาจะเสร็จเนี่ยนะฮะอ่าควรคุณควรจะนอนข้างล่างนะครับแล้วให้เขานอนอยู่ข้างบนนะครับเพราะถ้าเขาเสร็จแล้วในช่วงที่คุณอ่าอ่า
ค่ะ
อยู่ข้างบน
นั่งอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับอ่าโอกาสที่จะตั้งท้องเนี่ยมันก็มีน้อย
ก็จะน้อยลง อืม
นะฮะมันก็มีน้อยเพราะเพราะน้ำน้ำน้ำอสุจิมันก็จะไหลออกมานะครับมันก็จะไหลออก
อืม
ค่ะ
มาหมดมันก็ไม่มีโอกาสที่จะตัวเชื้อก็ไม่มีโอกาสที่จะเดินทางเข้าไปใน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 ตัวมดลูกนะฮะอย่างนั้น
ค่ะ
คือมันก็ไม่มีอะไรห้ามที่ที่คุณจะช่วยกระตุ้นอารมณ์เพศเขาและให้มีเพศสัมพันธ์แต่พอพอเขาจะหลั่งเนี่ยหรือเขาหลั่งออกมาหมดแล้วเนี่ยคุณต้องนอนข้างล่างให้ให้เขานอนอยู่ข้างบน
เจี๊ยบขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอและพี่ฮาร์ทค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ